สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับ ก็ใกล้กับสนามแข่งรถเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับเป็นบ้านของลุงสุชาตินะครับ ก็แกก็ขับรถแท็กซี่นะครับ ขออภัยนะครับรถเมล์ครับรถเมล์รถเมล์สองแถวนะครับก็ยังไงก็ต้องขอคุณลุงสุชาติด้วยนะครับที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของคุณลุงเองนะครับ ก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคา2 step นะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 11 เมตรนะครับลึก6เมตร50นะครับ จะมีอยู่2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็มี1เฉลียงหลังบ้านด้วยนะครับแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านอีกต่างหากนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ5 เมตรนะครับ ลึก2 เมตรนะครับ ตรงนี้กว้าง5 เมตรนะครับ ลึก2 เมตรนะครับเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีการตกแต่งนะครับสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ ระแนงครับเหล็กกล่องหน้า3นะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องทาสีดำนะครับ ระแนงหน้าบ้านนะครับเป็นเฉลียงหน้าบ้าน แล้วก็มีม้านั่งด้วยนะครับ เป็นม้านั่งโครงเหล็กครับไม้เทียมนะครับ เหล็กกล่องขนาด2 คูณ 1 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราดู detail ตั้งแต่บันไดทางขึ้นตัวบ้านกันเลยนะครับ ก็จะเป็นบันได3ขั้นนะครับจมูกบันได PVC นะครับ ประตูตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ2 คูณ 2 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวมีมุ้งลวดพร้อมนะครับ ตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่3 เมตรนะครับ ในแต่ละล็อกของตัวบ้านนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่3 เมตรนะครับ ด้านนี้ก็3 เมตรนะครับ ตรงนู้นมานี้3 เมตรนะครับตรงนี้มานี้3 เมตรในส่วนตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงตรงนี้จะเป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างๆของตัวบ้านก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะตกแต่งนะครับสวยงามมากครับเป็นไม้เทียมนะครับตกแต่งมุมบ้านนะครับเป็นไม้เทียมไม้ฝานะครับ ทาสีออกแนวน้ำตาลเข้มนะครับ น้ำตาลแดงนะครับ สวยงามครับไฟนี่ก็จะเป็นไฟ ส่องบนล่างนะครับ ดูด้านข้างก่อนนะครับอันนี้ก็จะลึกอยู่ที่6 เมตร 50นะครับ หน้าต่างตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่1.80 เมตรสูง1.10 เมตรนะครับ ก็ยกสูงจากพื้นอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับในส่วนของด้านนอกของตัวบ้านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเฉลียงนะครับครัว นะครับครัวนอกนะครับครัวนอกบ้านไม่ใช่ครัวนอกนะครับไม่ใช่ครัวนอกแบบฝรั่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในตัวบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตลุงสุชาติเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ กระเบื้องนะครับ ขนาด60 คูณ 60กระเบื้องทั่วไปนะครับ มีความกว้างอยู่ที่5 คูณ 2 เมตรนะครับ อันนี้จะเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งเหล็กนะครับแล้วก็มี ไม้เทียมนะครับเป็นไม้พื้นเทียมนะครับ ทาสีเทาๆครับสวยงามมากครับโครงเหล็กสีดำสวยงามมากครับ ด้านนี้ก็มีม้านั่งเช่นกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ลุงครับขออนุญาตรีวิวบ้านหน่อยนะครับ ลุงสุชาติขออนุญาตหน่อยนะครับลุงครับเบอร์โทรช่างไม่มีเนาะ ไม่มีลุงทำเบอร์โทรช่างหายนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เรามาดูเป็นไอเดียกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงจะมีอยู่2ห้องเนาะ อันนี้จะกว้างอยู่ที่3 คูณ 3นะครับ ผมว่าไม่ใช่ อันนี้3 คูณ 5นะครับ ห้องโถงแรกนะครับห้องโถงแรกนะครับ กว้างอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะครับ ดูภาพรวมกันนะครับ นี่คือห้องโถงแรกนะครับ ห้องโถงที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับมีขนาดอยู่ที่5 คูณ 3 เมตรนะครับ15 ตารางเมตร ถัดมาก็เป็นห้องโถง ย่อยออกมาอีกนะครับ นี่ครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ห้องน้ำห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราดูห้องนอนก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนแรกของตัวบ้านนะครับประตูก็เป็นประตูโมเดิร์นนะครับประตูไม้นะครับ ขนาด80สูง2 เมตรนะครับ ลงอักขระยันต์เรียบร้อยใช่ไหมลุง <laughs> ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ข้างในก็เป็นกระเบื้องนะครับขนาด60 คูณ 60นะครับเป็นลายไม้สวยงามมากเลยครับ อันนี้จะมีขนาดอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรนะครับ ห้องนี้นะครับ ครับ ฝ้าฉาบเรียบนะครับ โคมไฟดาวไลท์นะครับขนาด4 นิ้ว นะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องโถง ครับอ๋อครับเดี๋ยวมาต่อไปเรามาดูห้องนอนห้องที่2กันนะครับอันนี้เป็นห้องนอนป้าบ่ นอนกันคนละห้องเลยบ่ โอ้สุดยอดเลยครับ ป้ากับลุงนอนกันคนละห้องเลยครับ อันนี้ก็ ประตูโมเดิร์นนะครับ ประตูไม้80สูง2เมตรนะครับ ลงอักขระยันต์พร้อมครับสุดยอดเลยครับ ต่อไปก็เป็นห้องนะครับ อันนี้กว้างอยู่ที่3เมตร30นะครับเนาะ3เมตร30ลึก3เมตรนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนของป้านะครับใหญ่กว่าลุงอีกโอ้ย เมียต้องใหญ่กว่าเนาะลุงเนาะ <laughs> กระเบื้องเหมือนกันเลยกับของลุงเลยครับห้องลุงเลยกระเบื้อง ลายไม้นะครับ ขนาด60 คูณ 60นะครับ กระเบื้องปูพื้นนะครับ ฝ้าฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์นะครับขนาด4นิ้ว ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ห้องน้ำ ตั้งแต่ประตูเลยนะครับ detail แต่ประตูเลยนะครับเป็น ประตู PVC หรือว่า UPVC ลุง ประตู PVC นะครับประมาณ กว้าง70สูง2เมตรนะครับ นี่เป็นกระจกฝ้านะครับ นี่เป็นสวิตช์ไฟห้องน้ำนะครับ อยู่ภายนอกตัวบ้านกันช็อตนะครับลูกบิดการโยกนะครับ สวยงามว้าว ร้องว้าวเลยครับ นี่ครับ บ้านนี้ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ครับขนาดกำลังดีครับราคาก็กำลังสวยด้วยครับ600,000 บาทนะครับ ราคานี้ อันนี้ก็ผนังก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องบุผนังขนาดประมาณ ขนาด10 คูณ 10 เซนติเมตรนะครับเป็นกระเบื้องลาย อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> พูดว่าสวยนะครับสวยสวยเป็นกระเบื้องขนาด10 คูณ 10 เซนติเมตรนะครับเอามาตกแต่งสลับลายกันนะครับ อันนี้เป็นช่อง service นะครับ ไฟดาวไลท์4นิ้ว หน้าต่างบานเกล็ดบานซ้อนนะครับ ระบายอากาศเคาน์เตอร์ลอย อ่างล้างมือแบบอยู่บนเคาน์เตอร์ นี่ครับ ชักโครกแบบ one piece ด้วยนะครับ มีการแบ่งระดับด้วยนะครับสูงต่ำนะครับอันนี้เป็นโซนเปียกนะครับต่ำลงไปนะครับ ก็จะเป็นกระเบื้อง ขนาด60 คูณ 30นะครับในส่วนตรงนี้กระเบื้องลายไม้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นกระเบื้องขนาด40 คูณ 40นะครับ ในโซนแห้งนะครับ มี rain shower ด้วยนะครับ โอ้ rain shower ยังไม่มีครับมีแค่ฝักบัว แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นมีฉากด้วยนะครับฉากผ้านะครับ โอ้ต่อไปเราดูห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ลุงไม่ใช้ครับ <laughs> ลุงใช้ห้องครัวลุงใช้ครัวฝรั่งไม่เป็นครับเลยย้ายไปทำครัวอยู่ข้างนอกแทนนะครับ ก็จะเป็นบานซิงค์คู่นะครับสวยงามทีเดียวนะครับ เป็น UPVC นะครับบานซิงค์นะครับ บานซิงค์เดี่ยวบานซิงค์เดี่ยวนะครับ เป็นแบบสไตล์มินิมอลเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับ กระเบื้องท็อปปิ้งก็เป็นกระเบื้องขนาด 60x60 นะครับกระเบื้องทั่วไปนะครับ เป็นรูปทรงตัว L นะครับมีอ่าง ล้างจานอยู่2หลุมนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ในส่วนของผนังนี่ตกแต่งสวยมากครับเป็นการบุผนังด้วยกระเบื้องนะครับไปจนถึงฝ้าเลยนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมของครัวอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ